เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะ อาจารย์กำธรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะวันนี้ก็มีคำถามที่คุณผู้ฟังฝากกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ หลายคำถามเลยไปเริ่มกันที่ท่านแรกเลยละกันนะคะอาจารย์กำธรคะจากคุณสาโรธบอกว่าคุณสาโรธนี่ขับรถแท็กซี่ค่ะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุก็คือขับรถไปชนคนข้ามถนน แต่คุณสาโรธบอกว่าเขาไม่ได้เจตนา เพราะว่าคนที่เขาชนไปเนี่ยวิ่งตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด ที่ถามว่าคุณสาโรธเนี่ยจะมีความผิดอะไรบ้าง และจะถูกดำเนินคดีในข้อหาอะไรคะอาจารย์
ครับก็ ถูกแล้วครับเรา ขับรถไปนะครับชนคนข้ามถนนก็ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการเจตนาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าตั้งใจเจตนาถือว่าเป็นการกระทำความผิดฐานเจตนาฆ่าเลยแหละครับ
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะเป็นความผิด ประมาทนะครับก็ต้องดูข้อเท็จจริงว่าเป็น คนข้ามถนนนี่นะครับเขาข้ามมาลักษณะอย่างไรนะครับเห็นรถ เขาวิ่งหรือเปล่าและตนเอง วิ่งตัดหน้ารถอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นการกรณีที่วิ่งตัดหน้าโดยกระชั้นชิดนี่นะครับก็อาจจะไม่ได้คนขับก็อาจจะไม่เป็นไม่มีความผิดนะครับ
อืมค่ะ
ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนขับก็เห็นแล้วนะครับเขา วิ่งอยู่แล้วแล้วก็ยังไม่ชะลอรีบเหยียบคันเร่งนะครับอย่างนี้แหละครับอาจจะเป็นการประมาทได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเจตนาตัดไปได้เลยนะครับไม่มีเจตนาฆ่าอยู่แล้วไม่เป็นเจตนาฆ่า
อื ม ค่ะ
แต่ประมาทเนี่ย ก็มีส่วนนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องไปต่อสู้กันนะครับว่า เรา ขับยังไงเขาตัดหน้าอย่างไรนะเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์กันนะครับผม
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
แต่เบื้องต้นนี้ เจ้าพนักงานตำรวจอาจจะตั้งข้อหาข้อหาไว้ก่อนแล้วว่าขับรถโดยประมาทนะครับให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ความตายอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม ค่ะนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าบาดเจ็บนะคะก็เอาไปตกลงกันนะว่าจะอะไรยังไงพรบประกันภัย
ครับ อ่า
ส่วนถ้าสมมุติว่าอย่างกรณีที่เป็นแบบเนี้ยเราไปชนแล้วปรากฏว่า
ใช่
เอ่อเสียชีวิตเลยล่ะคะอาจารย์
ก็ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
เขาจะมาเรียกร้องอะไรยังไงกับเราได้ไหมคะ
ก็ต้อง มีสิทธิ์เรียกร้องค่า อะไรค่าใช้จ่ายค่าปลงศพค่าที่ต้อง ลูกภรรยาไม่ได้ได้ไม่ได้ รับค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับตรง
ค่ะ
ค่ะ
นี้อีกฝ่ายเขาสามารถเรียกได้นะครับ
อืม ค่ะ
อ่ามันมีเยอะตรงนี้ค่าที่ต้องต้องรับผิดนะครับในกรณีที่ทำให้
ค่ะ
คนใดคนหนึ่งถึงแก่ความถึงแก่ความตายนะครับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะคุณเพลินคุณเพลินฝากคำถามมานะคะบอกว่าคุณเพลินเนี่ยขับขี่รถแท็กซี่ค่ะอาจารย์แล้วก็ถูกรถหกล้อเฉี่ยวชนแล้วก็หนีไปนะคะคุณเพลินได้มีการไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วแล้วก็จำรายละเอียดของรถหกล้อนี่ได้ครบเลยนะคะอยากจะถามว่าการลงบันทึกประจำวันของคุณเพลินเนี่ยมีอายุความหรือเปล่าเพราะว่าวันที่สิบเมษายนนี้ก็จะครบหนึ่งปีแล้วค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อ่ามันขับรถชนนี่นะครับมันเป็นเรื่องทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ ประมาทเป็นเรื่องของกระทำโดยละเมิดนะครับ
ค่ะ
อายุความก็ หนึ่งปีนะครับ
อืมค่ะ
นับแต่วัน เกิดเหตุนับแต่วัน ที่รถชนกันนี่นะครับ ต้องฟ้องดำเนินคดีในทางแพ่งเรียกค่าเสียหายเรียกค่า ซ่อมเรียกค่าอะไรก็ว่าไปนะครับตามกฎหมาย
อืมค่ะ
อายุความก็หนึ่งปีนับแต่วัน ที่ละเมิดนะครับการไปแจ้งความนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องคดีอาญานะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะต้องต้องมีการ
ทางแพ่งก็ต้องว่านไป
ค่ะต้องมีการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วยถูกต้องค่ะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับไปแจ้งความไว้ไม่ไม่ได้ทำให้อายุความสะดุดหยุดลงหรืออะไรไม่เกี่ยวเลยนะครับ
อืมค่ะ
ทางแพ่งคุณก็ต้องรีบฟ้องก่อนครบหนึ่งปีนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเลยหนึ่งปีไปแล้ว มันขาดอายุความนะครับแล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขายกยกมาเป็นข้อต่อสู้นะครับศาลก็อาจยกฟ้องได้เลยนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะวันนี้วันที่แปดเนี่ยอีกสามวัน
อืม
สองวันสามวัน
จะครบวันที่สิบอ่าจะครบจะครบหนึ่งปีนี่ถ้าไป ฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายตอนนี้นี่ทันไหมคะอาจารย์
อืม
ก็ ยังทันอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่าต้องต้องฟ้อง ภายในหนึ่งปีพอดีนะครับก็เลยไปแล้ว
อืม
อืม
นอกจากว่าวันที่ครบหนึ่งปีตรงกับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่นะครับก็ขยายไป
ค่ะ
ไปจนถึงวัน ทำงาน อีกได้นะครับเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารก็ได้วันจันทร์
อืมค่ะ
อืม
ก็ได้นะครับ
ค่ะคือถ้าเราไปยื่นเรื่องฟ้องนะสมมุติว่าไปยื่นเรื่องฟ้องพรุ่งนี้วันที่เก้าอันนี้ก็
อ่า
ค่ะ
ครับ
ถือว่ายังทันเพราะว่ายังไม่ถึงวันที่สิบนับนับจากที่เรายื่นเรื่องใช่ไหมคะอาจารย์
ทันครับ อ่า ได้ครับพอครบ
อ๋อ
อืม
ภายในหนึ่งปีแล้วนี่ครับหลังจากนั้นคดีจะพิจารณาไปกี่ปีกี่ปีก็ไม่เป็นไรแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืมงั้นฝากคุณเพลิน
เพราะทำให้อายุความมันสะดุดหยุดลงแล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ ค่ะ
ดำเนินคดีได้ต่อไปจะสู้กันจะสู้กันอย่างไรจะใช้เวลากี่ปีไม่มีปัญหาตรงนั้นครับ
อืม
อ๋อค่ะงั้นฝากคุณเพลินเลยนะคะ
แต่เราต้องใช้สิทธิ์ภายในหนึ่งปีนะครับใช้สิทธิ์ภายในหนึ่งปีใน
ค่ะ อืม
ค่ะ
การที่จะฟ้องร้องนะครับผม
ค่ะ
ค่ะอาจารย์แล้วก็ไปที่คำถามจากคุณประสิทธิพรนะคะท่านนี้เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ค่ะอาจารย์มีสองคำถามที่อยากจะปรึกษาคำถามแรกบอกว่ามีเพื่อนของผู้เช่าห้องพักรายหนึ่งของคุณประสิทธิพรเนี่ยนะคะเขาเข้าใจว่ามามาอยู่มามาพักอาศัยด้วยแล้วก็เอารถจักรยานยนต์เนี่ยมาจอด
ค่ะ
ภายในพื้นที่ของอพาร์ตเมนต์แล้วปรากฏว่ารถหายค่ะนะเขาก็มาบอกว่าให้คุณประสิทธิพรเนี่ยต้องรับผิดชอบนะถามว่าเอ๊ะนะเขาไม่ได้เป็นผู้เช่าแต่เป็นเพื่อนของผู้เช่าที่มาหาแล้วมาจอดแล้วรถหายไปเราจะต้องรับผิดชอบหรือเปล่าคะ
ก็ ไม่ต้องรับผิดชอบนะครับตอบแบบฟันธงไปเลยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นผู้เช่าไม่ได้อยู่ในอาคารอพาร์ตเมนต์ของเรานะครับอีกอย่างหนึ่งแม้จะเป็นผู้เช่าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
การที่เอารถมาจอดอยู่ในบริเวณอาคารเนี่ยนะครับจะให้เจ้าของต้องรับผิดชอบถ้าเขาไม่ได้รับฝาก รับฝากทรัพย์ไว้ตามกฎหมายนี่นะครับก็เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะครับผม
อืมค่ะนะ
อ่า นะครับเหมือนกับรถไปจอดในห้างเลยครับเหมือนในห้างเลยครับ
ฟันธงได้เลยนะคะอาจารย์ค่ะ อ๋อ
อ่าลักษณะเหมือนกันคล้ายกัน
ค่ะค่ะ
อ่าเขาไม่ได้มอบกุญแจมอบ ครอบครอง มอบให้เรา รักษาไว้ หรือจอดที่ เรา เก็บค่า จอดอะไรอย่าง อาจจะ ไปอย่างหนึ่งครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเดินมาจอด เฉยๆมาจอด ก็
ตรงก็ไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะ
นะครับเกี่ยวข้องเลย
อืมค่ะนะคะ
มันก็ ไม่ต้องรับ นะครับผม
มี หนึ่งคำถามบอกว่ากรณีที่ผู้เช่ารายหนึ่งนะคะ นะ ต้องสงสัยว่าอาจจะไปขโมยทรัพย์สินของห้องข้างๆนะคือเป็น สงสัย ยังไม่ได้ หลักฐานอะไร นะเราเองในฐานะเจ้าของเนี่ยนะคะจะขอให้เขาย้ายออกเนี่ยทำได้ หรือเปล่า
อ่า ดู สัญญาเช่านะครับเป็นหลัก นะครับ อ่า การ ให้เช่า ก็มีสัญญานะครับ
ค่ะ
อ่าว่า เงื่อนไขอย่างไรนะครับ
อืมอืม
อ่านะ เพียงแต่ สงสัย
ค่ะ
ยังไม่มีหลัก อะไรนอกจากที่ว่า เจอ นะครับ ก็ได้เลยอย่างนี้นะครับ ว่าการที่เช่าได้นะครับ
อืมค่ะ
จะได้มันรัดกุมหน่อยนะครับผม
ค่ะอาจารย์นะก็คลายข้อสงสัยไปนะได้สองประเด็นเลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์กำธรได้พักสักครู่หนึ่งนะคะส่วนท่านใดอยากจะปรึกษาสายสดนะคะโทรเข้ามาได้หนึ่งหกสี่สี่และศูนย์
อืมค่ะ
สอง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ดถึงห้าศูนย์ช่วงนี้มีไฟไหม้หญ้าเข้ามาจากคุณปรีชาบอกว่าแถวๆสายไหมสามสิบสี่
ค่ะ
มีไฟไหม้หญ้าด้วยนะประสานงานหนึ่งเก้าเก้าให้แล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็มีขอความช่วยเหลือมาอีกหนึ่งท่านนะคะคุณเชษฐาบอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดต้องการช่างหรือว่าผู้รู้มาดูให้หน่อยนะคะเป็นนั่งส่วนบุคคลนิสสันสีดำค่ะทะเบียนพสำเภาฮอนกฮูกเจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ ตอนนี้จอดอยู่รัชดาภิเษกฝั่งขาเข้านะคะ ช่วงสะพานข้ามแยกวงสว่างในปั๊มน้ำมันเชลนะคะสังเกตกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
อืม
แวะให้การช่วยเหลือด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะนะคะ มีคุณอัศนัยแจ้งเรื่องของรถจอดเสียหนึ่งจุดค่ะ บนทางด่วนดาวคะนองฝั่งขาออกนะคะ ก่อนจะลงพระรามสองประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร เป็นรถนั่งส่วนบุคคลสีบรอนเงิน จอดอยู่เลนขวาสุดเลย อันตรายมากๆนะคะ เดี๋ยวทีมงานประสานเจ้าหน้าที่ให้ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะก็กลับมานะคะในเรื่องของคำถามกันต่อนะคะ
ค่ะ
มีคุณสุธีนะคะ ฝากคำถามเข้ามาค่ะอาจารย์ บอกว่าลุงกับป้าเนี่ยไม่มีบุตรไม่มีลูกเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่ามีหลานหลานเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีที่ดินอยู่เป็นโฉนดชื่อร่วมของคุณลุงคุณป้าเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอยากจะให้สิทธิ์หลานๆได้มีที่ทำกินกันนะคะ ถามว่าตรงจุดนี้เนี่ยจะสามารถทำได้ไหม แต่ว่าหลานๆเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะกันเลยนะคะ
ควรจะทำยังไงดีคะอาจารย์
ค่ะ
ที่ดินของคุณลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ของลุงกับป้าชื่อร่วมกันค่ะ
ก็จากอยากจะให้หลานๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ จะทำเป็นพินัยกรรมไว้ก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้า ถึงแก่กรรมไปเมื่อไหร่ก็ให้ทรัพย์สินนั้นตกกับคนใดแบ่งกันไปเท่าๆกันนะครับ
อืม
ก็พินัยกรรม ทำแล้วก็มีผล เมื่อคุณลุงถึงแก่ความตายนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
แบ่งให้แบ่งให้ ให้มันอะไรยุติธรรมนะครับคนละเท่าไหร่แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ เมื่อคุณคุณลุงตายไปนะครับหลานๆก็สามารถเอาเป็นในกรรมนี่แหละครับไปร้องขอจัดการมรดกนะครับแล้วก็แบ่งตามตามตามส่วนที่ระบุไว้ในพินัยกรรม
อืม
ครับ
ค่ะอาจารย์คะอย่างนี้คือสอบถามมาว่าถ้าหากให้สิทธิ์ทำกินไปแล้วเนี่ย เจ้าของ
ทำกินไปไม่ได้ยกให้นะครับ
อื
เออแม้ว่าจะให้ใครก็แล้วแต่
ม
อาจจะอยากให้คนรู้จักให้ญาติห่างๆอะไรอย่างนี้ก็ก็ได้เข้ามาให้แค่คือได้แค่สิทธิ์เข้ามาทำกินแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
อาจจะระบุไว้ กี่ปีก็ได้หรือไม่เช่นนั้นก็ระบุไว้ว่าจนกว่าจะผู้ทำกินถึงแก่ความตายก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะนะก็ต้องมีการทำหนังสือใช่ไหมคะอาจารย์
ทำหนังสือครับใช่ครับ
ค่ะ
ที่ทำกินนะครับ
อื
เรียบร้อยนะครับ
ม ค่ะ
ให้แบ่งกันทำประโยชน์ไปแต่ว่าเจ้าของมีกรรมสิทธิ์ทุกอย่างจะขายจะไปทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะนะคะ
ผู้ทำผู้ทำกินยังไม่ได้กรรมสิทธิ์นะครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วก็มีคำถามจากคุณประเทืองเข้ามาเป็นคำถามที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะบอกว่าลูกสาวนะวัยไม่ถึงสิบขวบเลยค่ะอาจารย์ไปถูกก่อเหตุกระทำชำเรามาเมื่อปีที่แล้วนะตอนนี้คดีก็เห็นบอกว่าเรื่องถึง เอ่อถึงศาลแล้วมีการออกหมายจับแล้วนะคะแล้วก็มีการไปจับผู้ต้องหามาด้วยแต่ในชั้นศาลเนี่ยนะคือบอกว่าประกันตัวออกไปค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคดีผ่านมาเป็นปีแล้วนะบอกคดียังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะอาจารย์อยากรู้ว่าทำไมนะขั้นตอนถึงได้เอ่อค่อนข้างช้านะคะแล้วก็เห็นบอกว่าในวันที่ศาลนัดไปขึ้นศาลนี่ก็เห็นบอกว่ามีการทางจำเลยก็ขอเลื่อนมาหลายครั้งแล้วนะแบบนี้นี่จะทำยังไงดีคะอาจารย์
การพิจารณาเนี่ยครับหลังจากคดีขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ยนะครับ โทษนะครับ
ค่ะ
ก็ พยานบางครั้งไม่รู้ว่า มีมาเบิกความหรือเปล่า
อืม
อืมค่ะ
ต้องดูสาเหตุว่า แต่ละครั้งเนี่ยทำไม สืบพยานไม่ได้นะครับ พยานให้ความร่วมมือแค่มากน้อยแค่ไหนนะครับ การพิจารณาคดีถ้าเลื่อนไปหลายๆครั้งนะครับ ศาลก็อาจจะแม่เลื่อนคดีก็ได้ครับผม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ศาลให้เลื่อนคดีไปนี่ครับอาจเป็นเรื่องอยู่ในดุลพินิจของศาลนะครับว่าเอาละ ต่อไปให้โจทก์นำพยานมาให้พร้อมหรือจำเลยคุณมีพยานหรือเปล่านะครับสืบไปแล้วกี่ปากนัดหน้าเอามาให้หมดเลยอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ
ศาลก็จะ ควบคุมในการพิจารณาคดีนะครับจะไม่ปล่อยให้เวลา
ค่ะ
มัน เลื่อนไปโดยไม่มีประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นการเลื่อนก็อยู่ในดุลพินิจของศาลนะครับ
อืม
ตรงนี้ต้องต้องดูว่าทำไม
อืม
เหตุใดที่ที่ช้านี่นะครับถ้า คุณคุณพ่อหรือคุณแม่นี่นะครับไปศาลก็จะรู้ทุกครั้งว่าอ๋อทำไมเลื่อนสาเหตุอะไรนะครับ
อืม
ค่ะ
อ่าเพราะบางบางครั้งนี่เมื่อไม่มีพยานมาให้การ ก็ต้องเลื่อนอยู่ดีนะครับผม
อืมค่ะ
มันต้องถ้าไม่มาอาจจะต้องออกหมายจับพยานนะครับ
อ๋อ
อ่าถ้าพยาน
คือพยานนี่ก็ถ้าไม่มานี่ก็มีความผิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีความผิดด้วยครับเพราะว่าถ้าเป็นพยานสำคัญนะครับแล้วก็ออกหมายไปหลายครั้งแล้ว
อืม ค่ะ
ไม่ยอมไม่ติดต่อมาไม่รู้อย่างไรแล้วก็ไม่รู้ ให้ตำรวจตามแล้วก็ไม่เจอศาลก็อาจจะออกหมายจับนะครับจับมาแล้วก็มาให้การเป็นพยาน
ค่ะ อื
ครับ
มค่ะ
เพราะฉะนั้นพยานก็มีส่วนสำคัญนะครับ
ค่ะคือขั้นตอนก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนการพิจารณาคดีเนี่ยแหละนะคะ
ต้องครับ เมื่อคดีขึ้นสู่ศาลแล้วก็ศาลก็จะควบคุม การพิจารณาคดีไป นะครับว่าเหตุต้องเลื่อนไปเพราะอะไร
ค่ะ อืมค่ะ
วันนี้พยานมาหรือไม่มาศาลก็จะจดเขาเรียกว่าจดรายงานกระบวนพิจารณานะครับทุกครั้งที่ศาล
ค่ะ
นั่งบัลลังก์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีความความมาเรียกจดรายงานกระบวนพิจารณาว่าวันนี้มาทำอะไรสืบพยานสืบใครสืบไม่ได้เพราะอะไรเลื่อนไปวันไหนอย่างนี้แหละครับคือจะให้ผู้ความได้ทราบว่า
ค่ะ อืม
การพิจารณาคดีไปถึงไหนอย่างไรแล้วนะครับผม
ค่ะอาจารย์ค่ะไปที่คำถามต่อไปเลยนะคะ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะอาจารย์คุณนิเวศฝากถามเข้ามานะคะโดยบอกว่ามีลูกน้องค่ะมาขอให้คุณนิเวศเนี่ยเป็นคนซื้อรถยนต์ให้นะคะโดยลูกน้องก็รับปากว่าจะผ่อนเองคุณนิเวศก็ซื้อให้แล้วก็มีการจัดการเข้าไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยผ่านไปสามปีค่ะอาจารย์ลูกน้องเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ไม่มีใครที่จะส่งต่อนะคะจนไฟแนนซ์เนี่ยมาทวงนะคะคุณนิเวศก็มีการติดต่อญาติของลูกน้องไปนะคะแล้วก็ทราบว่าทางญาติเนี่ยได้มีการเอาไปใช้แล้วก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนรถนะคะอาจารย์ อันนี้ก็ถามว่าจะทำยังไงดีจะดำเนินการยังไงต่อไปได้คะ
ก็แสดงว่าคุณนิเวศเป็นผู้เช่าซื้อโดยตรง
ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมครับก็คำถาม ยังยังไม่ชัดเจนนะแต่อาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์เป็นเป็นผู้เช่าซื้อค่ะ
อาจารย์เข้าใจว่า
ค่ะ
อาจารย์ว่าน่าจะเป็นผู้เช่าซื้อโดยตรงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณนิเวศเป็นคู่สัญญากับบริษัทผู้ให้เช่าซื้อนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าให้ลูกน้องไปใช้นะครับแต่ให้ลูกน้องเป็นคนส่งเอง
อืมค่ะ
นะครับส่งค่าเช่าส่งค่าเช่าเมื่อเห็นว่าตอนหลัง ลูกน้องตายไปแล้วก็ไม่มีใครส่งต่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณนิเวศก็ถ้าไม่ใช้รถต่อไปไม่เอามาใช้นะครับก็ต้องรีบ เอารถไปส่งคืนให้บริษัทเสีย
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ ความมันมันจะลดน้อยความเสียหายความค่าขาดประโยชน์ต่างๆที่บริษัทแต่เรียกภายหลังมันจะน้อยมันจะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าไม่รีบไปส่งมอบรถแล้วก็รถ
อืมค่ะ
เสียหายนะครับเขาก็จะเรียกค่าเสียหาย มากขึ้นแหละครับผม
อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะคุณนิเวศก็ต้องไปติดตามรถมานะครับ
อืม
อืม
แล้วก็
อันนี้ไปไปแจ้งความค่ะอาจารย์ไปไปแจ้งความเป็นบังคับเป็นคดีให้คืนรถได้ใช่ไหมคะหมายถึงคุณเวศค่ะ
ส่งมอบ ครับ ครับ ครับก็ตัวคุณนิเวศก็เป็นผู้เช่าซื้ออยู่แล้ว
อืมค่ะ
ก็ก็จริงตรงนี้เหมือนกับเป็นผู้เช่าซื้อเป็นผู้ครอบครองรถนะครับเป็นคู่สัญญาเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเอารถนี้ไปส่งมอบบริษัทได้
ค่ะ อืม
ก็คือมีสิทธิ์ขาดเลยใช่ไหมคะอาจารย์แม้เขาจะบ่ายเบี่ยงให้เหตุผลนู่นนี่นั่น
ถูกต้องครับ ไม่ได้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 
ไม่ได
อืม้ค่ะ
เพราะ
อืม
คุกเขาไม่ใช่เป็นคู่สัญญานะครับ
อ่า ฮะ
คุณนิเวศเป็นคู่สัญญาโดยตรงเป็นผู้เช่าซื้อโดยตรง นะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะไปติดตามหารถมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ไหนก็ รีบเอาไปส่งให้กับบริษัทเลย
ถ้าเขายังครอบครองอยู่ก็เขาถือว่ามีความผิดหมายถึงญาติเนี่ยนะคะที่ไม่
อืม
ครับเขา
ยอมคืนรถให้
เขาไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเขาไม่ใช่
ไม่มีสิทธิ์
คู่สัญญาใด
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
ๆนิเวศเป็นคู่สัญญาโดยตรงเป็นผู้ครอบครอง
อืม
ในฐานะเป็นผู้เช่าซื้อนะครับ
อืมค่ะ ถ้าไม่คืนนี้อาจจะไปแจ้งความได้นะคะคุณบรรณา
อืมค่ะ
ครับใช่ครับไปแจ้งความแล้วก็เจอที่ไหนก็รีบเอารถไปส่งมอบบริษัทเสีย
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ไปที่คำถามต่อไปนะคะจากคุณผู้ฟังท่านหนึ่งนะคะเอ่อบอกว่าถามมาอย่างนี้ค่ะเรื่องของการพูดจาส่อเสียดหรือว่าชวนไปมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวนะกับเด็กอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีหรือต่ำกว่าสิบแปดปีมีความผิดนะข้อหาอะไรบ้างแจ้งความจับเลยได้ไหมคะ
การพูดจากันนี่นะครับ มันไม่ ไม่ได้มีการกระทำในทางร่างกายนะครับ อ่าฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ค่ะ
อ่าคือ มันไม่ถึงกับ อ่าอนาจารนะครับ
อืมค่ะ
คือกฎหมายเรามันต้องทำต่อเนื้อ ต้องเนื้อต้องตัวนะครับ
ค่ะ
ตามร่างกายนะครับถึงจะเป็นความผิดนะครับ
ค่ะอาจารย์
อ่าเรื่องเพียงแต่พูดจา ลักษณะที่ ส่อเสียดในทางที่จะชวนไปร่วมหลับนอนกันอย่างนี้นะครับผม
อืมค่ะ
มัน กฎหมาย เอาผิดเขาไม่ได้นะครับ
เหรอฮะแล้วแบบนี้แบบในในฐานะผู้หญิงนะคะอาจารย์สมมติว่าอาจจะมีผู้ชายมาพูดกับเราในลักษณะนี้แล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยไม่ปลอดภัยเลยอ่ะผู้ชายคนนี้ต้องคิดอะไรไม่ดีกับเราแน่ๆเลยแล้วเราจะทำยังไงอะคะอาจารย์
ค่ะ
ก็อยากคุยสิครับ
อ่า <laughs> เออแล้วถ้าเขาแบบว่า
ก็ไม่
สมมติว่าเขาอาจจะมาเคยพูดกับเราแบบนี้มากกว่าหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยอาจารย์เออ
ไม่รู้สึก
ค่ะ
เราจะไปลงบันทึกประจำวันอะไรไว้เป็นหลักฐานก่อนได้ไหมฮะ
ก็ลงได้ครับลงลงไว้ได้
อืม
โอ
ครับ
อ
ได้นะครับ
้
ืม
ว่านายคนเนี้ยพูดจะ
อืม
ชวนไปนั่นไปนี่นะครับซึ่งมันไม่
ค่ะ
มันมันไม่คิดว่ามันไม่ดีมันไม่เหมาะสม
ค่ะ
เมื่อไม่รู้เมื่อไหร่เราอาจจะโดนอะไรเราก็ป้องกันไว้ก่อนครับ
โอ้
อืม
ก็เผื่อมีวันไหนเราโทษนะครับจะถูกข่มขืนอะไรก็อาจจะสันนิษฐานไว้ได้ไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นผู้ชายคนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมค่ะ
อืมค่ะคือสงสัยว่าอาจจะเป็นเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
คนนี้ได้นะครับ อ่าครับไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานได้ครับ
ค่ะ
อาค่ะ
เพื่อป้องกันอนาคตว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเราจะจะโดนหรือเปล่านะครับ
ค่ะ คือแจ้งความดำเนินคดีเลยเนี่ยคงไม่ได้แต่ว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แต่ว่า ไม่ได้ครับไม่ได้ อ่าลงบันทึกประจำวันไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าเขามาพูดอ่าอะไรไม่ไม่ดี
อืม ค่ะ ไม่เหมาะสมนะค่ะ
พูดจาไม่เหมาะสมอะไรหลายๆอย่างก็อย่าอย่ารับโทรศัพท์พอรู้ปั๊บก็กดโทรศัพท์ทิ้งไป
อืม ค่ะ
นะครับอ่าไม่ได้เรารู้แล้วก็ยังรับโทรศัพท์อีกคุณยังคุยกันอีก
<laughs> ถ้าอันนั้นก็
ก็มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเหมือนกับเรา
เออ นะคะ
ค่ะ
มีใจให้เขาด้วยแหละครับ
อืม
อืมค่ะอาจารย์
อ่าเรามีใจให้เขาด้วยเขาก็คิดเอ๊ะ ก็ยังพูดยังพูดจริงเล่นจริงอยู่ตลอดเวลา
เออ อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็อย่าไปรับโทรศัพท์เลยนะครับ
ค่
ค่ะ
เบอร์นี่มันมาแล้วเบอร์นี่มาแล้วนะครับ
ะ ค่ะ
ก็ตัดโทรศัพท์ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่าดีกว่านะครับ
ออก ค่ะอาจารย์ค่ะมาที่คำถามฝากจากคุณประมวลกันบ้างนะคะคุณประมวลก็ฝากถามมาบอกว่าคุณประมวลเนี่ยเป็นลูกจ้างนะคะแล้วก็ทำงานโรงงานค่ะระหว่างทำงานได้มีการทำสินค้าของทางโรงงานเนี่ยเสียหายค่ะอาจารย์แต่ก็บอกว่าทางโรงงานเนี่ยได้มีการหักค่าเสียหายนะคะเป็นเงินเกินจริงเบี้ยขยันอะไรพวกนี้นะคะหักไปหมดเลยคุณประมวลก็บอกว่าทำเสียหายแค่ครั้งนี้ครั้งแรกเท่านั้นนะคะแบบนี้เนี่ยจะถือว่าทางบริษัทเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าแล้วก็ในทางกฎหมายเนี่ยคุณประมวลจะสามารถเรียกร้องความเป็นธรรมได้บ้างอย่างไรคะ
ครับผม ครับ ก็ ทรัพย์สินเสียหายนี่นะครับ
ค่ะ
มามัน ราคานะครับ มันต้องดูว่าราคา
อืม
เท่าไหร่นะครับ
มูลค่าใช่ไหมคะ
มูลค่าที่ทรัพย์สินเสียหายนะครับไม่ใช่ว่าเสียหายหนึ่งพันบาทคุณตั้งมาตั้งห้าพันอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ไม่ถูกแล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ต้องก็ถือว่า มันไม่ได้ความเป็นธรรมแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าก็ต้องดูตัวนั้นว่าที่จะ เรียกว่าเราเสียหายอย่างไรนะครับต้องดูว่า ทรัพย์สินที่เราก่อให้เกิดความเสียหายในบริษัทเขาเรียกเกินหรือเปล่านะครับถ้าเกินไปเราก็ต้องโต้แย้งนะครับว่าอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะได้ ทำบันทึกกันไว้อะไรก็ เป็นหลักฐานหรือไปแจ้ง ตำรวจไว้บันทึกไว้ก็ยังดีนะครับ
อืมค่ะ
เพื่อจะได้มีเรียกหลักฐานไว้นะครับว่าเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
เราต้องต้องดูว่าทรัพย์สินมัน ต้องดูด้วยมันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อืม
ถ้าเราไม่พอใจเราไม่เห็นไม่ถูกต้องเราก็คัดค้านได้นะครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะเกินกว่าเหตุนี่คือสามารถที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมได้นะคะ
อ่าถูกต้องครับคือถ้าไม่ได้ความเป็นธรรมก็มันสามารถเรียกร้องได้ตลอดนะครับไปแจ้งไอ้แรงงาน
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดหรือ ที่บริษัทตั้งอยู่นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ความเป็นธรรมก็
อืม
แรงงานจังหวัดก็อาจจะเรียกนายจ้างก็เข้าไป
ค่ะ
คุยเจรจานะครับ
อืม
ค่ะ
นะครับผม
นะหรือว่าจะโทรไปปรึกษาสายด่วนแรงงานกันก่อนก็ได้ว่าควรจะต้องดำเนินการยังไงติดต่อที่ไหนอะไรยังไงนะ
ค่ะ
ใช่
คะ
ใช่แล้ว
ครับใช่ก็มีแรงงานจังหวัดก็จะคุ้มครองอยู่ทั่วพื้นที่นะครับผม
ค่ะ ดูแลอยู่ อืมค่ะอาจารย์
อ่า ครับผม
แล้วก็คำถามปิดท้ายวันนี้ค่ะจากคุณประทีปนะคะบอกว่ามีที่ดินอยู่ทั้งหมดแปดไร่ค่ะจะโดนเวรคืนไปหนึ่งไร่ค่ะนะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเตรียมตัวเลยเพราะว่าจะมีการตัดถนนผ่านที่ดินของคุณประทีปเราต้องเวรคืนไปหนึ่งไร่ทีนี้อยากทราบว่าหลักการเวรคืนที่ดินเนี่ยเวลาเราได้รับค่าชดเชยนะคะเขาจะชดเชยเป็นราคาที่ซื้อขายกันในตลาดที่ดินหรือว่าจะชดเชยให้เราตามราคาประเมินนะคะ
ต้อง คิดตามราคาซื้อขายนะครับผม
ค่ะ
ว่าในตลาดเขา ซื้อขายในตารางวาเท่าไหร่นะครับ
อืมค่ะ
ก็จะมีหนังสือมีเทียบราคาข้างเคียง หมดเลยนะครับตรงนี้ว่า ราคา ตลาดซื้อขายกันเท่าไหร่เขาจะให้ตามราคาซื้อขายนะครับ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ราคาประเมินมันไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ
มันน้อยเกินไปจากความเป็นจริงนะครับ
ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเอ่อเจ้าของที่ดินบอกไม่พอใจ
ค่ะ
อยากจะเรียกร้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ไหมคะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องศาลเราเรียกฟ้องศาลปกครองได้นะครับ
ค่ะ
ว่าราคาที่ คิดว่าแม้แต่ตามราคาซื้อขายแล้วยังยังต่ำเกินเกินอีกนะครับ
อืม
แต่คุณต้องพิสูจน์ได้นะครับว่า
ค่ะค่ะ
ข้างเคียงเขาขายราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าราคาสูงกว่านี้แต่ คุณต้องมีราคามาเทียบเคียง
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ข้างบ้านติดกับที่ของผมเขาซื้อขายเมื่อปีที่แล้วเขาซื้อขายกัน กี่ตารางวาตารางวากี่บาทนะครับ
ค่ะ
อืม
สามารถ เช็คราคาได้นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าพูดด้วยปากเปล่าปากด้วยวาจาเปล่าๆที่นั่นก็ขายมากกว่าต้องที่คุณให้สองเท่ามีหลักฐานไหมล่ะครับ
อืม ค่ะ เออ
ถ้าไม่มีหลักฐานมันก็ไม่ปรากฏที่ว่า
ก็คือต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอะค่ะของราคาในปัจจุบัน
ความเป็น ต้องครับต้องอยู่กันก็มีคณะกรรมการประเมินก็มีโอ้รายละเอียดขั้นตอนเยอะครับ
ตรวจสอบ อื มค่ะ
การที่จะประเมินราคาในการที่ถูกเวนคืนนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์นะก็ปิดท้ายด้วยคำถามนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์นะยังไงพูดคุยกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะขอบพระคุณอาจารย์กำธรค่ะ
อ่า ครับ ครับสวัสดีนะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง